สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายให้กับท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ วันนี้เราจะมาอธิบายในเรื่องนะครับ ก่อนที่จะไปวัดปรับจูนนะครับ เราควรต้องรู้อะไรบ้างนะครับ การวัดปรับจูนนะครับ หรือการทำระบบเสียงนี้ครับ ก็จะคล้ายๆกับการทำอาหารนะ ผมจะมาเปรียบเทียบให้กับการทำอาหารนะครับ จะเป็นการปรุงเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นศัพท์บ้านๆนะครับ ก็จะเรียกว่าปรุงเครื่องเสียงอะไรประมาณนี้นะครับ ตามที่ เห็นท่านผู้ชมใช้ศัพท์นี้นะครับ เป็นส่วนมากนะครับ เราจะมาเปรียบเทียบนะครับ ในวันนี้นะครับ เราจะมาเปรียบเทียบการทำอาหารกับการปรับจูนเสียงให้กับท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายในหลายหัวข้อเรื่องนะครับ เรามาฟังไปพร้อมๆกันนะครับ ใครจะดูก็ได้นะ ใครจะฟังก็ได้นะครับในคลิปนี้ผมใช้เป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ เพื่อบันทึกเสียงให้กับท่านผู้ชมได้รับเสียงคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นนะครับ ใครอยากฟังเป็นพอดแคสต์ก็ว่ากันไปนะครับ มาดูในส่วนของเรื่องการทำอาหารนะครับ สำหรับการทำอาหารนะครับทำให้คนอื่นทานนะครับ ก็ต้องทำให้รสชาติมาตรฐานนะครับ หรือ standard นะครับ การทำอาหารในรสในรสชาติ มาตรฐานนะผู้ทานจะทานกันได้หลากหลายจำนวนคนนะครับ หลากหลายเชื้อชาตินะครับทำให้ทานอาหารในรสชาติที่มีความมาตรฐานนะครับ ถึงแม้สถานที่หรือ อ มีสาขาที่แตกต่างกันออกไปนะครับหลายๆสาขาที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ก็รสชาติก็จะยังคงเหมือนเดิมนะครับ ก็จะยกคล้ายๆกับ เค เอฟ ซี McDonald's อะไรประมาณนี้นะครับ มาดูในส่วนของเรื่องทางระบบเสียงนะครับ ก็ จะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือการทำให้คนฟังนะครับ ก็จะต้องทำให้เสียงเป็นมาตรฐานนะครับ หรือ standard นะครับ การปรับแต่งเสียงให้มาตรฐานนะ ผู้ฟังก็จะฟังกันได้หลากหลายจำนวนคนนะครับ หลากหลายเชื้อชาตินะครับทำให้ได้รับฟังเสียงที่มีความมาตรฐานนะครับ ถึงแม้สถานที่ที่แตกต่างกันออกไปเสียงก็จะยังคงเดิมนะครับ ก็ ก็คล้ายๆกับว่าเราไปจัดคอนเสิร์ตจัด การแสดงอะไรพวกนี้นะครับ ตามสถานที่ทั้ง indoor outdoor นะครับ สถานที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ก็เราจะต้องมีการรับ วัดปรับจูนเสียงนะครับ ให้อยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐานนะครับ ต่อมานะครับ หัวข้อต่อมาก็คือนะครับทำให้ตัวเองทานนะครับ รสชาตินะครับ จะเป็นอย่างไรก็ฟรีสไตล์ได้เลยนะครับ อันนี้คือการทำอาหารนะครับ การทำให้ตัวเองทานก็คือ ไม่ว่าจะเปรี้ยวจะหวานจะเค็มนะครับ หรือจะเผ็ดจนเกินไปนะครับ ทุกรสชาติก็อยู่ที่ตัวเราเป็นผู้กำหนดนะครับ ให้ถูกปากถูกลิ้นเรานะครับ แล้วก็จะทำให้เราทานอาหารได้เยอะขึ้นนะครับ มาดูในส่วนหัวข้อที่สองทางด้านเสียงนะครับ ก็คือการทำให้ตัวเองฟังนะครับ การทำให้ให้ตัวเองฟังก็คือจะปรับแต่งเสียงเช่นไรนะครับ ฟรีสไตล์ได้เลยนะครับไม่ว่าเสียงจะแหลมเยอะไปหรือเบสเยอะจนเกินไปนะครับ การตอบสนองของเสียงนะครับ อยู่ที่เราเป็นผู้กำหนดนะครับ แล้วจะทำให้เราชื่นชอบในเสียงแบบที่เราปรับนะครับ มาดูหัวข้อที่สามนะครับในการทำอาหารนะครับ การปรุงอาหารให้มีรสชาติที่ดีนะครับ ต้องเริ่มจากวัตถุดิบที่ดีนะครับ วัตถุดิบที่ดีจะช่วยให้ปรุงอาหารได้ง่ายนะครับ เรียกรสชาติออกมาได้ง่ายนะครับ รังสรรค์เมนูง่ายนะครับ แล้วก็ประหยัดเวลาในการปรุงอาหารนะครับ ถ้าวัตถุดิบสดใหม่หรือวัตถุดิบที่ดีนะครับ เราไม่ต้องไปเสียเวลาโอ้โหล้าง พวกกลิ่นสาบของเนื้ออะไรพวกนี้หรืออ การทำความสะอาดของผักอะไรพวกนี้ก็ไม่ต้องไปเสียเวลาไอ้พวกนั้นนะครับ ก็ การปรุงอาหารก็จะได้รสชาติที่ดีนะครับ ถ้าเราใช้วัตถุดิบที่ที่ดีนะครับ ต่อมาในหัวข้อที่สามทางด้านการปรับจูนเสียงนะครับ การปรับจูนเสียงให้เสียงดีนะครับ ต้องเริ่มจากอุปกรณ์ที่ดีนะครับ อุปกรณ์ที่ดีจะช่วยให้ปรับเสียงได้ง่ายนะครับ จัดการความถี่เสียงออกมาได้ง่ายนะครับ ดีไซน์ได้ตรงตามความต้องการนะครับ แล้วก็ประหยัดเวลาในการปรับแต่งเสียงนะครับ ก็คือนะครับ การปรับจูนเสียงนะครับ ก็คืออุปกรณ์ที่ดี อุปกรณ์ที่ดีต้องไล่มาจากดอกลำโพงนะครับ ดอกลำโพง ตู้ลำโพงนะครับ ดอกต้องมีคุณภาพที่ดีนะครับ ท่านผู้ชมต้องอดูสเปคของดอกลำโพงเป็นนะครับ ว่าดอกตัวนี้เหมาะสำหรับตู้อะไรนะครับ เหมาะตัวนี้ตู้ตัวดอกดอกลำโพง ยี่ห้อนี้รุ่นนี้นะครับ เหมาะสำหรับตู้ลำโพงชนิดใดนะครับ เป็นแบบปิดแบบเปิดนะครับ หรือเป็นแบบแบนพาสนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นสายลำโพง สายลำโพง แล้วก็ power amp แล้วก็ ดี เอส พี นะครับ แล้วก็ mixer นะครับ ตามลำดับ แล้วก็สายสัญญาณนะครับ ทุกอย่างที่อยู่ในระบบเสียงนะครับ ต้องมีคุณภาพที่ดีนะครับ เราก็จะได้ปรับแต่งเสียงได้ง่ายนะครับ ถ้าเรามี มิกเซอร์ดี ดี เอส พี ดี นะครับ แต่ว่า power amp เรา มีคุณภาพที่ต่ำนะครับ แล้วก็ดอกลำโพงเรามีคุณภาพที่ต่ำ หรือตู้มี คุณภาพที่ต่ำนะครับ ก็ทำให้เราปรับแต่งเสียงได้ยากนะครับ ปรับจูนเสียงยากนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ต่อมานะครับ มาดูในส่วนหัวข้อที่สี่นะครับ ในการ ทำอาหารนะครับ จะปรุงอาหารนะครับ ทั้งทีก็ต้องมีความรู้นะครับ ต้องมีหลักเกณฑ์นะครับ หลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้เพื่อใช้วินิจฉัยและก็ปฏิบัติตามนะครับ ก็คือ จะต้องเรียนรู้นะครับ วัตถุ วัตถุดิบนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ ที่จะลงมือในการทำแล้วก็การประกอบอาหารนะครับ ต่อมานะครับ มาดูในส่วนของอหัวข้อที่สี่ทางด้านการปรับจูนเสียงนะครับ การปรับจูนเสียงที่ดีนะครับ ก็ต้องมีความรู้นะครับ มีหลักเกณฑ์นะครับ หลักเกณฑ์กำหนดไว้นะครับ เพื่อวินิจฉัยแล้วก็ปฏิบัติตามนะครับ ก็ท่านผู้ชมก็ต้องศึกษาทฤษฎีนะครับ ศึกษาทฤษฎีความเป็นไปมาของเสียงว่าเป็นไปมายังไงนะครับ ความเร็วลม ระดับน้ำทะเลนะครับแล้วก็อุณหภูมิความชื้นอะไรพวกนี้มีผลต่อเสียง แบบไหนในทิศทางไหนนะครับแล้วก็ทิศทางลมมีส่งผลต่อ เสียงไหมเป็นแบบไหนส่งผลอย่างไรนะครับท่านผู้ชมก็ไปศึกษาเอาเพิ่มเติมนะครับ ต่อมานะครับผมจะมาเปรียบเทียบให้ฟังอีกนะครับว่าเครื่องเสียงนะครับจำเป็นต้องวัดปรับจูนทุกเครื่องไหมนะครับถ้าหากว่าเราเปรียบเทียบกับรถยนต์นะครับก็ทางด้านซ้ายมือนี้นะครับ รถเป็นรถแข่งนะครับ ก็จะต้องมีการ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับเพื่อการขับขี่ที่ดีนะครับถ้าหากเราไปเปรียบเทียบกับรถการเกษตรนะครับก็ไม่จำเป็นต้องอตั้งศูนย์ล้อนะครับก็สามารถขับขี่ได้นะครับก็ ใช้การเดาแล้วก็คาดคะเนเอานะครับว่าถ้ามันตรงก็คือไปได้นะครับหรือถ้ามันกินซ้ายแล้วก็ดึงขวานะครับดึงพวงมาลัยไปขวานะถ้ามันกินขวาแล้วก็ดึงมาซ้ายประมาณนี้นะครับถ้าเป็น รถเพื่อการเกษตรนะครับเราไม่ได้ซีเรียสอะไรมากขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นพวกรถแข่งพวกอะไรเนี่ยที่ลงในสนามหรือรถ luxury อะไรพวกนี้นะครับก็จะต้องมีการปรับแต่งนะครับ เช่นเดียวกันนะครับกับเครื่องเสียงนะครับสำหรับเครื่องเสียงในงานคอนเสิร์ตเทศกาลดนตรีหรือโรงละครนะครับ จะต้องมีการวัดปรับจูนนะครับวัดปรับจูนระบบเครื่องเสียงแล้วก็ลำโพงเพื่อความเที่ยงตรงของความถี่เสียงนะครับในการแสดงนะครับ ก็จะได้ยินโน้ตดนตรีนะครับทุกเครื่องดนตรีนะครับก็จะทำให้ออกมาชัดเจนนะครับเหมือนกับที่เราได้ยินจากต้นฉบับนะครับจากเครื่องดนตรีจริงๆนะครับ แล้วก็เสียงจริงๆนะครับ ที่เราได้รับฟังนะครับก็จะถ่ายทอด ไปสู่ท่านผู้ชมได้อย่างครบถ้วนนะครับในความถี่เสียงนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับสำหรับเครื่องเสียงที่ต้องการความเสียงดังนะครับเพียงอย่างเดียวนะครับก็เราไม่จำเป็นต้องไปวัดปรับจูนนะครับเปิดให้ อ่าเพียงแค่เปิดให้เสียงดังฟังทั่วงานแค่นี้ก็เพียงพอนะครับเราไม่ต้องไปซีเรียสขนาดนั้นนะครับว่าจะต้อง ความถี่เที่ยงตรงอะไรขนาดนั้นนะครับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะที่เป็น เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมในช่องของผมนะครับก็จะมีหลายๆท่านนะครับก็จะยังกังวลเรื่องนี้นะครับเรื่องการวัดปรับจูนเสียงว่าอุ๊ย ฉันจะต้องไปวัดปรับจูนไหมนะครับจริงๆมัน มันไม่จำเป็นนะครับมันไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่า ก็เปรียบเทียบให้ฟังนะครับว่าระหว่างรถเพื่อการเกษตรกับรถแข่งรถ luxury พวกนี้นะครับไอ้พวกนี้เขาวิ่ง อ่าเขาจะเก่งทางที่เป็นทางเรียบทางสนามอะไรพวกนี้นะครับ ถามว่าเขาไปขึ้นเขาขึ้นอะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับก็ไม่ได้เพราะว่าทำงานคนละแบบคนละอย่างกันนะครับรถการเกษตรเขาก็จะเก่งในเรื่องของการอ่า ทางขรุขระนะครับทางลุกลังอะไรพวกนี้นะครับ เก่งในเรื่องของการบรรทุกอะไรพวกนี้นะครับ อ่า ก็จะเปรียบเทียบกับเครื่องเสียงนะครับก็เป็นแขนงที่แตกต่างกันออกไปนะครับสำหรับในภูมิประเทศในบ้านเรานะครับก็จะเป็นแตกแขนงออกไปหลายๆส่วนนะครับหลายๆการแสดงนะครับหลายๆแบบนะครับผมก็จะมาเปรียบเทียบให้กับท่านผู้ชม ได้ฟังกันนะครับว่าท่านผู้ชมก็จะได้หายสงสัยนะครับผมก็หวังว่าท่านผู้ชมก็คงจะเข้าใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อเป็นความรู้นะครับ ต่อมานะครับเราก็ จะมาพูดในเรื่องของอ่าลำโพงแพงกับลำโพงราคาถูกต่างกันไหมนะครับ อ่าจะมาพูดในเรื่องของลำโพงที่มีราคาแพงนะครับ ก็จะสร้าง ความถี่ได้ครบนะครับ แทบจะไม่ต้องปรับแต่งอะไรเลยนะครับ ก็คือ ดู ระดับมันอาจจะแตกต่างกันบ้างนะครับ ในเรื่องของอุณหภูมินะครับ แล้วก็เรื่องความเร็วลม แล้วก็ระดับความสูงจากน้ำทะเลนะครับ ตัวเนี้ย ก็จะส่งผลเอาแล้วก็ต้องปรับกราฟนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เข้ารูปเข้าทรงแล้วนะครับ ถ้าเป็นตู้ที่อ่าแบรนด์เนมนะครับ ตู้ที่มีราคาแพงนะครับ ปรับนิดๆหน่อยๆก็คือได้แล้วนะครับ หรือถ้าบางสถานที่นะครับ อุณหภูมิได้นะครับ อุณหภูมิได้ความชื้นได้นะครับ ความเร็วลมได้นะครับ ก็คือได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องปรับเลยก็ยังได้นะครับ แต่ถ้าเป็นลำโพงราคาถูกล่ะนะครับ ปรับแต่งเสียงยากนะครับค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลานานพอสมควรนะครับ กว่าที่จะได้ปรับแต่งได้นะครับ บางทีปรับแต่งไปปรับแต่งมาก็ก็ไม่ได้ก็มีนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะว่าความถี่มันกวนกันไปหมดนะครับ บางตู้นี่เค้นยังไงก็เค้นไม่ขึ้นนะครับ บางตู้ก็คือปรับนิดๆหน่อยๆอ่ายังพอพอมาได้นะครับ พอดัดเข้ารูปเข้ารอยได้นะครับ ก็ฝากเรื่องของตู้ลำโพงเรื่องดอกลำโพงด้วยนะครับ ถ้า มีงบประมาณในการซื้อก็ก็ลองซื้ออ่า ที่ค่อนข้างมีราคา พอสมควรหน่อยนะครับ มาใช้นะครับ แล้วก็ ท้ายที่สุดนี้นะครับ ผมก็จะฝากให้ท่านผู้ชมนะครับ ไปศึกษาเพิ่มเติมเรื่องของอ่า Roundness Contour นะครับ Roundness Contour ก็แคปหน้าจอนี้ก็ได้นะครับ ไป search ดูนะครับในอินเทอร์เน็ตว่า Roundness Contour นะครับอ่าเป็นยังไงนะครับ เป็นไปมายังไงที่ไปที่มาเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ท่านผู้ชมก็จะได้เข้าใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ได้มีความรู้แน่นเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะได้ไม่ต้องวิตกกังวลนะครับ ว่าเอ้ยฉันจะต้องวัดปรับจูนไหมฉันจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้ไหมฉันจะต้องทำตามคนอื่นไหมนะครับ บางทีเราก็ไปอ่าเหมือนเป็นแฟชั่นนะครับ เหมือนเป็นแฟชั่นนะครับ ก็ไปทำตามคนนั้นคนนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่ไม่มีจุดยืนนะครับ เพราะว่าบางทีมันก็ไม่จำเป็นนะครับ บางทีมันก็จำเป็นสำหรับคนบางกลุ่มนะครับ บางทีมันก็ ไม่ได้จำเป็นสำหรับบางกลุ่มนะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะครับ ท้ายที่สุดนี้ผมก็หวังว่าท่านผู้ชมจะไป search เรื่อง Roundness Contour แล้วก็อ่านแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมขึ้น หาเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนใครที่ชื่นชอบในคอนเทนต์ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดถูกใจแล้วก็คอมเมนต์ตัว T ให้ด้วยนะครับ ตัว T แทนคำว่า thank you นะครับ thank you หรือว่าขอบคุณนั่นเองนะครับ กด พิมพ์ตัว T ตัวเดียวนะครับ พิมพ์ตัว T ตัวเดียวนะครับในคอมเมนต์นะครับ ลองไปศึกษาเอานะครับ ท่านผู้ชมจะได้มีความรู้มากยิ่งขึ้น แล้วก็เก่งมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับใครที่รับฟังผมจนถึงวินาทีสุดท้ายนี้นะครับ ถึงท้ายคลิปตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ มีความรู้นะครับ แล้วก็มุ่งมานะนะครับ ที่อยากจะสร้างเสริมประสบการณ์ให้กับตัวเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ